สวัสดีอีกครั้งค่ะ ต้องสวัสดีต้องเป็นคนมีมารยาทด้วยค่ะ ชีวิตมาดาม ตามติดชีวิตมาดามใน NORWAY จะมาถ่าย snow ให้ดู เมื่อกี้ snow ตกมากเลย แต่ว่าอยู่ที่ทำงานแล้วมันถ่ายไม่ได้อยู่กับเด็กเขาไม่ให้ถ่าย เขาไม่ให้ยุ่งกับโทรศัพท์เลย ตอนนี้พักเที่ยง ครึ่งชั่วโมงแล้วนี่เป็นสิทธิ์ของเราแล้วเราจะไปไหนก็ได้ ก็เลยออกมาถ่ายให้ดูก่อนที่ snow มันสิ ละลาย อยู่ NORWAY มื้อหนึ่งมี สี่ฤดู บักเห็บก็มี snow ก็มี แดดก็มี แต่ว่าแดดบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดวันไหนก็ยังหนาวจนว่า กดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วย มาดามติดโคโรนาสุดเหงาสุดเซ็ง ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยทำคลิป นึกพิเรนพิเรนขึ้นมาก็เลยอยากทำคลิป ตรงนี้เป็นน้ำตกน้อยๆเนาะข่อยสิมักพาลูกข่อยมานั่งเอาบักส้มเอาขนมปังเอาหยังมานั่งกินนี่ สายน้ำไม่เคยไหลกลับ สายน้ำแบบว่าถึงจะมีอะไรตันมันก็ไปได้ตลอด เพราะฉะนั้นจงทำตัวให้เป็นเหมือนกับสายน้ำนะคะ ถึงจะทางตันยังไงเราก็ต้องซอกแซกไปให้ได้ ชีวิตคนเราไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ จนถึงวันตายของชีวิต วันสุดท้ายของชีวิตคือวันที่เราไม่มีลมหายใจนั่นคือวันสิ้นสุด ตราบใดที่ชีวิตยังหายใจอยู่ มันต้องสู้ต่อไป เห็นบ่ค่ะนี่ เขาเอาอย่างมากั้นไว้บ่ให้มันไปตรง มันก็ยังไปทางพุ่นได้เห็นบ่ค่ะ นี่แหละคือสายน้ำชีวิตมาดามเหมือนสายน้ำไม่เคยตัน ไม่ให้ไปทางนี้ ฉันก็จะไปทางนู้น เบิงเบิงเด้อค่ะ พุ่นเทิงภูเขายังว่า ตรงนี้มาดามจะชอบพาเด็กๆมา ทั้งลูกตัวเองทั้งเด็กที่อนุบาลพามาย่างพามาเดินป่าเดินหยังอยู่แถวนี้มาเล่นมาหยังเล็กน้อย อยู่กับเด็กๆก็มีความสุขไปอีกแบบเลยค่ะ เด็กน้อยมันสิเว้ายากแต่ว่า มันก็บ่เกินเฮาเราต้อง control เด็กให้ได้ ไม่ได้บังคับเขานะ แต่ให้เหตุผลในสิ่งที่ อันนี้มันทำได้หรือไม่ได้ เราต้องอธิบาย มาดามนี่ ไม่เคยยืนคุยกับเด็กนะ ถ้าคุยกับเด็กหน่อยเป็นเรื่องเป็นราวถามไทยอย่างมาดามนั่งลง เพราะมาดามให้เกียรติเขาถึงเขาจะเป็นเด็ก ความเท่าเทียมกัน ยังว่าและเด็กจะเป็นธรรมชาติของเขา น่ารัก นี่ล่ะยามหิมะละลายแล้วก็ คนไทยเขาก็มาหาเก็บเห็ดเก็บหาวแถวนี้ล่ะ แต่ว่ามาดาม สิลองเบิ่งอยู่ดอกปีนี้ มาเก็บจังไดเขาเก็บจังไดกันสินะเคยไปน้ำหมู่เทียหนึ่งแต่2 ปีที่แล้วบ่ ยังวะ ดูพี่ภูมิประเทศ สิพี่น้องบ้านเขาน่าอยู่แต่ว่าเสียอย่างเดียวแต่ว่า หนาวพูด พุ่นละในเมืองพุ่นตรงไปทั้งพุ่น คือในเมืองหม่องไปซื้อของซื้อหยัง ไปย่างไปอีกจักหน่อยเฮา คนไทยเขาไปเก็บอัน ต้นอีหยังนอมันกินคือ กระเทียมบ้านเฮานี่ผักแป้นเนาะมื้อนั้นแกงกินแซ่บแซ่บ เขาเก็บมาฝากเก็บน้ำเขาบ่เป็นดอก มาอยู่แต่ด้นๆจนว่าเฒ่ากะไปใส่น้ำเขาบ่เป็น ขี่ตะลดเขาป่าเขาดงมาเป็นอยู่บ้านนอกบ้านเฮาตะกี้กะ จังซี่ล่ะ บรรยากาศภูมิประเทศบ้านเขาก็ เห็นบ่มีแต่ภูเขา สูงสุด เสียงนกจะได้ยินเสียงนกไหมคะ นกร้อง เห็นได้ยินบ่ ได้ยินเสียงนกอยู่บ่น่ารักเนาะคือ อันนี้ยาม ฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมหลังจากหน้า winter snow มันเริ่ม หยุดตกแล้วมันก็จะฤดูใบไม้ผลิก็นกกะสิฮ้องสิหยัง สิเริ่มฮ้อนเริ่มหยังยามหนาวนกมันก็บินหนีหมด ตรงนู้นบ้านคนรู้จัก อยากถ่ายเบิ่งสันดอกว่า ผู้ใดอยากมาเที่ยวหามาดามมาเด้อ ที่พักก็มี ข้าวกะ มีกินสิซื้อเลี้ยงดอกมาเที่ยวหา สิพาไปเล่นสกี ผู้ใดอยากมา สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้นะคะ ท่านผู้ชม ชีวิตคนคือการแสวงหา หาจริงๆ เอาเดี๋ยวจะถ่ายนี้ให้ดู อันนี้เป็นต้นของ ต้นบลูเบอรี่ บลูเบอรี่ถูกแล้ว ลูกดำๆเห็นบ่มันกำลังป่งเห็นบ่ค่ะนี่ มันก็กำลังป่งนะคะ มันก็เริ่ม เห็นบ่เป็นดอกนี่หน่วยมันเด้นี่หน่วยมันนี่ เห็นบ่แดงๆนี่มันสิเริ่มเป็นดอกละ เห็นบ่ ต้นบลูเบอรี่ ก็มาเก็บกิน แต่ว่าแถวข้างทางเขาบ่กล้ากินดอกเพราะว่า ซุมฝรั่งมันพาหมามายางมาหยังแล้วมันก็หมามันก็ขี่ใส่เหี่ยวใส่แหมแต่ว่าต้นมันจะเป็นแบบนี้เด้อต้นบลูเบอรี่ เนี่ยมันกำลังสิออกดอกเห็นบ่ มันออกดอกมันกำลังเป็นหน่วย นี่ เห็นบ่หน่วยสีแดงๆเนี่ยต้นมันสิเป็นอุ้มน้อยๆเหมือน คือบักทองแรงบ้านเฮานี่แหม บักทองแรงแต่ละจังหวัดก็เอิ้นต่างกันนะ บ้านเฮาก็ได้นี่เห็นบ่ค่ะ หน่วยมันกำลังสิขึ้น แดงๆนี่ นี่ ดกดกเด้ นี่แล้ว ป่ามันป่าบลูเบอรี่ เห็ดก็สิอยู่แถวนี้ล่ะ โอ้ย ตำต่อล่มซะละคอยก็ได้ เห็ดมันสิออกน้ำจังสี่เด้ คือบ้านเฮาอยู่เด้ นี่เห็ดสิออกน้ำแบบนี้น้ำอุ้มใหม่ซุ่มๆ ซุ่มชื้นเลยเนาะ มันเป็นอุ้ม มันซุ่มเย็นดีนี่ มันสิออกน้ำจังสี่เห็ด ดอกไม้สวยไหมคะ มาดามก็จะเก็บอย่างนี้แหละไปไหว้พระเนี่ย ดอกขาวๆอันดอกนี้มันจะขึ้นหน้านี่แหละหน้าใบไม้ผลิแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะ ตายไปบ่แม่นหนาของมัน เห็น น้ำบักจับบ่ค่ะมีฮอดน้ำบักจับเลยผู้ใดผู้มาล้อมไว้ที่เขาคือ อย่าจับมาดามนะคะมาดามขอบุกรุก จับมาดามก็ไม่ย่าน มาดามเถียงเก่ง ฝรั่งสู้มาดามไม่ได้ หัวหน้ามาดามก็เถียง ถ้าไม่ดุไม่ถูกมาดามเถียง ตาตีตาล้านเลยบังอึด เห็นบ่ค่ะนี่ อันนี้ต้นสนเห็นบ่ หน่วยอันนี้ เขาเอาไปประดับหน้าคริสต์มาสแม่นบ่แม่นแม่น นี่ โอ้ย ข่อย อันนี้ในอุ้มเด้นี่ อุ้มต้นสน เห็ดมันบ่ทันละออกดอก โอ้ย โอ้ย บานนี้ออกมาแล้วบัด อุ้ยสำลมค่ะ หิมะมันไหล ออกก่อนเด้อ นี่มันก็สิข้างทั้งต้นไม้แนวนี่กะ มันก็สวยไปอีกแบบอะ แต่ NORWAY ถ้าจะให้สนุกมันไม่สนุกเหมือนบ้านเรามันเงียบเชียบ ประเทศเขาไม่มีบุญมีศีลคือบ้านเฮา โอ้ยข่อยก็ค่อยๆย่างก็เด้อ อุ้ย ตามติดชีวิตมาดามนะคะเนี่ยดูสิชีวิตมาดามเป็นยังไงท่านผู้ชม ไม่ได้ราบรื่นนะคะบางครั้งเนี่ย ขรุขระเหมือนกันนะบางครั้งก็ราบรื่น มันเป็นเรื่องราวธรรมดาของชีวิตอย่าไปคิดมาก ไม่มีใคร perfect ในโลกนี้และไม่มีใคร เลวร้ายที่สุดและตลอดไป อย่าเอามันมาคิดเป็น อุปสรรคของชีวิต ขอให้คิดเป็นว่า ชีวิตเรา มีความสุขแล้วก็ได้เรียนรู้ได้เห็นได้อะไร เราเกิดมาในชีวิตเรา ย่างไปสิมันก็สิ ไปป่าทั้งผุนเนาะแล้วก็สิ ย่างไปสอดหมองเฮ็ดงานโรงเรียนอนุบาล สิไว้ได้บัดนี้ นี่ป่าสนป่าเห็ด ขี่รถมาถ่ายป่าเห็ดข่อยพักเที่ยงท่านกินข้าวซ้ำดอก ขนมปังอยู่ในรถเดี๋ยวจังไปนั่งกินในรถ มันสิบ่ทันสโนว์นะมันสิละลาย อาจจะเป็น ครั้งสุดท้ายของปีนี้ละมั้ง มันอาจจะไม่มาอีกแล้วแต่ว่าก็ไว้ใจมันไม่ได้เดี๋ยวสโนว์มาเรื่อยเพราะว่ามันหนาว โนนขอบฟ้า เรื่องรองผาดทองอำไพ ใสสด งามตา คือฟ้าใหม่ ใกล้มา นำมวลค่า เป็นไทย ข่าวการเมืองอะไรบ้านนี่ เพลงนี่ <laughs> มาดามย่างกลับมาได้บัดนี้สิไป ขึ้นรถกลับไปหม่องเฮ็ดงานได้บัดนี้ ย่างมาจากในป่าน่ะ เดี๋ยวสิ เห็นนั่นบ่เห็นลูกบอลขาวๆกับสีฟ้าๆอุลูดอีลีดอยู่บ่นั่น มุเจ้าหูบ่ว่ามันเป็นหยัง อันนี้คือ เดี๋ยวขวมก่อน มืนซะนะ <coughs> มุเจ้าหูบ่ว่ามันเป็นหยัง มันเป็นอัน หญ้าได้อยู่ในหันเขาเกี่ยวหญ้าแล้วเขาก็แพ็คมันไว้ข้างในแล้วก็เอาไว้ให้ วัวให้ แกะให้ แพะกินหน้า หนาว เขาจะเกี่ยวหน้าร้อน แล้วก็เอาแทรกเตอร์ หมุนหมุนหมุนไว้อย่างนั้นน่ะ อุ้ยคือลมแท้มึงนี่ เห็นบ่ค่ะ โอ้ย ลม ขี้ตม นี่เห็นบ่ค่ะ ลูกบอลนั่น กลมๆนี่หญ้าได้อยู่ในหัน หญ้าเขาเกี่ยวไว้ให้งัว กินหมดปี มื้อรุ่นเดี๋ยวสิไปถ่าย ฟาร์มแม่ยาข่อยไม่เบิ่งเด้อ เขารีดนมจังใดเขาอีหยังจังใดมีฮอดแนวนวดอันงัวเด้แม่วัวน่ะมีเครื่องนวดให้มันพร้อม ตะนายตะนายเทคโนโลยีเขา แต่ว่าอยู่คนละหม่องกับข่อย บ่แน่มื้ออื่นมื้อฮื้อ วันหยุดนี่อาจสิไป หาเล่าแล้วสิถ่ายไม่เบิ่ง เห็นบ่ค่ะนะ ลูกบอล หญ้าอยู่ในหัน มาดามสิปิดได้บัดนี้สิกลับไปหม่องเฮ็ดงาน ลมเย็นมากบุ้ย ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ดูมาดามหน่อยนะคะ ติดตามมาดามหน่อย มาดามนอร์เวย์ค่ะ มีอีกคลิปอีกเยอะแยะที่จะอยากนำเสนอ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้นาทีนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามาดามจะกลับไป ทำงานแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ